พุทโธ
ปกติ แม่จะเป็นคนมีอารมณ์หงุดหงิดง่าย โดยเฉพาะที่บ้านมีหลานสาวตัวเล็กๆที่กำลังซนตามประสาเด็กวัยสี่ขวบ
อย่าซนอย่ากระโดด อย่าวิ่ง อย่าจับเดี๋ยวแตก
เจ้าหลานก็ดีใจ เพราะนึกว่าอาม่ากำลังเล่นด้วย อาม่าวัยแปดสิบห้าปีก็เหนื่อยที่คอยต้องร้องห้ามปรามหลาน เจ้าหลานสาวก็ยิ่งสนุกใหญ่ เพราะเห็นอาม่านั่งหอบ สุดท้าย อาม่าก็เครียด ความดันขึ้นสูง ต้องพึ่งยาพาราแก้ปวดเสียนเวียนเกล้า ผมเองจึงคิดหาอุบายหาอุปกรณ์ช่วยภาวนา จึงได้หาลูกประคำมาเส้นหนึ่ง แล้วเดินเข้าไปหาแม่ แม่ครับ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ปวดหัวปวดหัว
เสียงบ่นรำคาญจากอาม่าผู้มีใบหน้าอันเหี่ยวย่น ยู่ย่น ที่บ่นออกมาเพราะความเครียดไปกับเจ้าหลานน้อยตัวดี แม่ครับ ธรรมชาติของเด็กก็อย่างนี้แหละ เด็กซนบ้างก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเด็กนั่งเศร้าเหงาหงอย แบบนี้น่าเป็นห่วงมากกว่านะครับ เรามาฝึกหัดปฏิบัติธรรมกันต่อ ดีกว่าไหมครับ
เออ ดีเหมือนกัน
แม่เริ่มมีสีหน้าดีขึ้น ลูกประคำเส้นนี้ หลวงพ่อท่านให้มา ผมเก็บไว้บนหิ้งพระเสียนาน เมื่อวานก็ลองไปค้นดู ก็ได้มาเส้นหนึ่ง แม้จะดูเก่าไปหน่อย แต่ก็ดูขลังดีนะแม่นะ แม่ลองจับดูสิครับ หนึ่งเส้นจะมีหนึ่งร้อยแปดลูก แม่นับทีละลูกนะครับ นับลูกแรก ให้พูดว่า พุท นับลูกต่อไป ให้พูดว่า โธ สลับกันไปจนกว่าจะครบหมดเส้น พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
แม่ตอบอย่างมั่นใจ เวลาใดที่แม่เริ่มจะหลงเข้าไปวุ่น ยุ่งอยู่กับหลาน ก็ให้แม่กลับมาหาลูกประคำ ภาวนา พุทโธ โดยไม่ต้องไปสนใจหลาน ภาวนาไปใจคิด รู้สึกตัวว่าใจมันคิด แล้วกลับมารู้มาอยู่กับพุทโธนะครับแม่ วันหนึ่งแม่ทำสักสองสามครั้ง หรือมากกว่านั้นก็ได้ ใจแม่ก็จะสงบร่มเย็นขึ้น แม่ลองฝึกดู ฟังเฉยๆ ไม่ลองไม่รู้นะครับแม่ พรุ่งนี้ผมจะมาตรวจการบ้านนะครับ ว่าแม่ปฏิบัติแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
การบ้านอะไร
แม่ถาม ก็การปฏิบัติไงครับ ว่าแม่ภาวนาพุทโธแล้ว ใจแม่เป็นอย่างไร ฟุ้งหรือสงบ เบื่อหรือชอบ เบาหรือหนัก รู้หรือเผลอ ทำเองก็รู้เองครับ กลับก่อนนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาพูดธรรมะวันละคำกับแม่ใหม่ สวัสดีครับ ชีวิตเราหากไม่มีอารมณ์ฝ่ายกุศลเป็นที่ระลึก ชีวิตก็มักจะนึกถึงแต่อารมณ์ฝ่ายอกุศล จึงทำให้จิตใจไม่ปกติ เป็นทุกข์ เดือดร้อนกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง เมื่อมีพุทโธเป็นอารมณ์ให้สติมาระลึก จิตก็มีความสงบร่มเย็น ใจก็มีความสุข ทุกข์ก็บรรเทา นี่แหละครับ ความสุขที่ไม่ต้องรอขอจากใคร แต่เกิดขึ้นได้ด้วยใจที่รู้ละวางเป็น
ดูกาย
หลังจากแม่ฝึกภาวนาพุทโธมาได้ประมาณสองปี ผมก็เริ่มฝึกให้แม่หัดมาดูกายดูใจตัวเองบ้าง แม่ครับ ชีวิตคนเราประกอบด้วย กายและใจ การฝึกสติก็ต้องมาฝึกรู้ที่กายที่ใจ สติคือการระลึกได้ ระลึกรู้ที่กายที่ใจ รู้ด้วยความรู้สึกตัวตามความเป็นจริงที่มันปรากฏ ตรงลงขณะปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้า หรือต่อหน้าต่อตา โดยไม่เข้าไปแทรกแซงจัดแจงแก้ไขใดๆทั้งสิ้น อะไรเกิดขึ้นก็รู้มันตามความเป็นจริง ไม่ต้องแก้ไขดัดแปลงมัน มันจะเป็นอย่างไร ก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น รู้เห็นอะไรในกายในใจนี้ก็ไม่ต้องเข้าไปหลงยินดียินร้ายอะไรกับมัน กายมีอาการอย่างไร ใจมีอาการอย่างไร ก็รู้มันเฉยๆ รู้ด้วยใจเป็นกลางๆ รู้แบบไม่มีส่วนได้เสียกับมัน พอเข้าใจไหมครับ แม่ฟังแล้วยิ้มยิ้ม
เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่จำไม่ค่อยได้
ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป สิ่งที่ผมพูดไม่ต้องจำให้ได้หมด ไม่ต้องกังวลใจ ฝึกทำไป เดี๋ยวก็เข้าใจเอง แม่ครับ ตอนนี้แม่นั่งอยู่หรือยืนอยู่ครับ
นั่งอยู่
แม่ตอบอย่างไม่ลังเล กายที่นั่งอยู่มันนิ่งๆหรือเคลื่อนไหวครับ
นิ่งนิ่งอยู่
กายที่นั่งนิ่งๆอยู่นี้มีส่วนใดของกายบ้างที่ไม่นิ่ง แม่ลองสังเกตดูที่กายแม่สิครับ
ลมหายใจเข้าออก
ถูกต้องแล้วครับ ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกอันเดียวกัน หรือคนละอัน
คนละอันกัน
แม่ตอบ ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก อันไหนผ่อนคลายกว่ากัน แม่ตอบว่า
ลมหายใจออกผ่อนคลายกว่า
เก่งมากครับ แม่ลองสังเกตต่อไปอีกหน่อยสิครับ ว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอีก แม่เริ่มทำหน้างงๆผมจึงพูดนำไปว่า แม่ลองสังเกตท้องดูสิครับ มันเป็นยังไงบ้าง
มันพองออกมันยุบเข้า
มีอะไรอีกไหมครับ
หน้าอกมันกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง ตามันกระพริบ
เก่งมาก แม่สังเกตกายได้หลายอย่างทีเดียว แม่ลองขยับกายหน่อยสิครับ รู้สึกยังไง
กายมันเคลื่อนไหว
กายเคลื่อนไหวกับกายนิ่ง เหมือนกันหรือไม่
ไม่เหมือนกัน
เป็นสิ่งเดียวกันหรือไม่
คนละอย่างกัน
นี่แหละครับแม่ ท่านสอนให้สังเกตดูกายแบบนี้ กายนิ่งๆ ให้รู้สึกว่ากายนิ่งๆ กายเคลื่อนไหว ให้รู้สึกว่ากายเคลื่อนไหว ชีวิตเราทั้งวัน มันก็มีแต่กายนิ่งกับกายเคลื่อนไหวเท่านั้นเอง เวลานั่งเวลายืน กายนิ่งหรือกายเคลื่อนไหว
กายนิ่ง
เวลาเดิน กายเคลื่อนไหวหรือนิ่งๆ
กายเคลื่อนไหว
เวลานอน กายนิ่งหรือเคลื่อนไหว
นิ่งๆ แต่ถ้าพลิกตัวมันก็เคลื่อนไหวนะ
แม่สังเกตกายนิ่งกายไหวแบบนี้พอได้ไหมครับ
ได้ได้แม่ทำได้
ดีครับ และวันหน้าผมจะมาสอนการดูใจให้เพิ่มเติมนะครับ กายไหวกายนิ่งให้ฝึกรู้ฝึกดู แค่สองอย่าง รู้ด้วยความรู้สึกตัว ไม่ใช่คิดเอานึกเอานะครับแม่
ไม่ยากไม่ยาก
แม่พูดทบทวนความเข้าใจ ธรรมะ แท้จริงไม่ใช่เรื่องยาก แต่ที่ยากเพราะไม่เข้าใจ พอเข้าใจก็ไม่ฝึกฝนใจ จึงได้แต่บ่นว่ายาก ยาก ยาก การปฏิบัติธรรมนั้นมันไม่ยาก แต่ที่ยากเพราะไม่ปฏิบัติ นี่คือคำกล่าวของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล
ดูใจ
แม่ครับ วันนี้อากาศเย็นดีนะครับ เมื่อวานนี้ร้อนมาก แต่วันนี้กลับมาเย็น ไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะแม่ มีร้อนก็มีหนาว มีสาวก็มีแก่ มีแย่ก็มีดี แต่ที่สำคัญคือ เห็นว่าไม่มีอะไรแน่ จริงไหมครับ แม่พยักหน้ายอมรับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ใจกันหน่อยดีไหมครับ แม่ครับ ใจเรานี้สามารถรู้อะไรได้บ้างครับ แม่ถามว่า
รู้อะไร
ก็รู้ว่ามีอะไรสามารถเกิดขึ้นที่ใจเราได้บ้าง แม่นั่งคิด
ความสุข ความทุกข์
แล้วอะไรอีกครับ เฉยๆมีไหมครับ
มี แต่บางทีมันก็มี ความโกรธ ความโลภอยากได้ ความฟุ้ง ความรำคาญ
มีอีกไหมครับ ถ้าแม่ยังนึกไม่ออก ผมช่วยนะครับ หงุดหงิด เบื่อ เหงา เศร้า เซ็ง อิจฉา พยาบาท เกลียด กลัว หึง หวง ห่วง สงบ สบายใจ สงสาร เมตตา และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งจิตที่เป็นกุศลและอกุศล แม่พยักหน้าว่า
จริงจริงจริงอย่างที่พูดมาทั้งหมด
นี่แหละครับแม่ การเรียนรู้ใจ ก็คือการเรียนรู้อาการที่ปรากฏที่ใจ เช่น มีคนมาว่าแม่แล้วแม่โกรธ ถามว่า ในใจแม่มีตัวหนังสือ สระโอ กอไก่ รอเรือทอธง หรือไม่ มันจะมีเพียงแค่อาการโกรธปรากฏที่ใจ จะเรียกว่าอะไรก็ช่าง มันแค่มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ใจเท่านั้นเอง เพียงแค่เป็นผู้รู้ ผู้ดู อย่าไปทำมัน อย่าไปแก้ไขมัน เห็นแล้ว รู้แล้ว อย่าไปหลงรัก อย่าไปหลงชอบมัน และก็ไม่ต้องไปเกลียดชังมันด้วย สมมติว่า มีคนเอาขนมเค้กมาให้แม่ แม่ดีใจไหมครับ
ดีใจสิ
ดีใจมันเกิดที่ไหน
มันเกิดที่ใจ
ดีใจให้รู้ว่าดีใจ คือรู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นที่ใจ นั่นคืออาการดีใจนั่นเอง พอได้ขนมเค้กมา แม่อยากกินไหม
อยากกิน
อยากกินให้รู้ว่าใจมันอยากกิน อยากกินมันเกิดที่ไหน
มันเกิดที่ใจเพราะใจมันชอบ
แม่ตอบ เก่งมาก แม่เริ่มเรียนรู้อาการของใจได้มากขึ้นแล้ว แม่ครับ เมื่ออยากกิน กินไหมครับ กินได้ไหม กินได้ครับ ท่านไม่ได้ห้ามกิน แต่การกินก็ควรพิจารณาด้วยเหมือนกันนะแม่ ว่าสิ่งที่กินนั้นเป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์ เราสมควรกินหรือไม่สมควรกิน เช่น ถ้าเราเป็นเบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเลือดมาก ก็ไม่ควรกินใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะกิน ก็กินพอประมาณนานๆครั้ง แม่พูดแทรก
จริงๆขนมเค้กมันก็ไม่ค่อยได้กินสักเท่าไหร่นะ ส่วนมากปีใหม่ถึงจะมีโอกาสได้กินเสียที
แม่ครับ ถ้าสมมติว่า แม่เอามีดมาตัดเค้ก พอตัดออก ปรากฏว่า ขนมเค้กขึ้นรา เขียวอือเลย แม่จะรู้สึกยังไง
รู้สึกไม่ค่อยพอใจ ที่เขาเอาของบูดเน่าเก่าเก็บมาให้เรา
เห็นไหมครับ ตอนแรกเขาเอาเค้กมาให้ก็ดีใจ ให้รู้ว่าดีใจ พอเปิดกล่องเค้ก อยากกินก็รู้ว่าใจมันอยาก แต่พอตัดเค้ก เห็นเค้กขึ้นรา ไม่พอใจ ก็ให้รู้ว่ามันไม่พอใจ ไม่พอใจเนี่ย เป็นเราไม่พอใจ หรืออะไรไม่พอใจครับ แม่นั่งคิด
ก็เราไม่พอใจ
ไม่ใช่ครับ แม่ต้องรู้สึกว่ามีอาการหนึ่งมันเกิดขึ้นที่ใจ อาการนั้นมันไม่ใช่เรา แต่มันเป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น อาการนั้นเขาสมมุติเรียกว่า ไม่พอใจ แม่ไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อมันก็ได้ครับ รู้เพียงแต่ว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ใจแล้ว ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ เพิ่งมีอาการดีใจเกิดขึ้นหยกๆ แต่พอเห็นเค้กขึ้นรา อาการของใจก็เปลี่ยนไป เป็นไม่พอใจ เห็นไหมครับ จิตใจมนุษย์เปลี่ยนแปลงง่าย เปลี่ยนแปลเร็วเป็นคนหลายใจ เดี๋ยวพอใจ เดี๋ยวไม่พอใจ แม่จะสังเกตเห็นว่าอาการเหล่านั้นเราไม่ได้ทำให้มันเกิด เราไม่ได้ทำให้มันดับหรือหายไป มันเกิดขึ้นเอง ดับเอง เราบังคับมันไม่ได้ แต่เรารู้ทันมันได้ ถ้าเรารู้ทัน เราก็จะไม่ไปคิดว่า เขาเอาของเสียของเน่ามาให้เรา เขาไปซื้อเค้กที่ร้าน เขาอาจจะไม่รู้ว่ามันเก่าเน่าบูดก็ได้ แต่เขามีเจตนาดี คิดถึงเราจึงซื้อมาฝาก ถ้าเรารู้ว่าความไม่พอใจเกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าจิตไม่พอใจ ไม่ใช่เราไม่พอใจ อาการไม่พอใจก็จะเริ่มคลายตัวลง แต่ถ้าเราไปคิดถึงคนที่เอาเค้กเน่ามาให้เรา มันก็จะหลงปรุงแต่งคิดว่าเขาไม่ดี เขาแกล้งเรา เขาดูถูกเรา มันก็มีแต่จิตที่คิดไปเพ่งโทษผู้อื่น พระท่านเรียกว่า ส่งจิตออกนอก ไปรู้เรื่องข้างนอก แทนที่จะรู้ว่าใจตัวเองขณะนั้นเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นในขณะปัจจุบันนั้นก็พอแล้ว แม่ฟังพร้อมพยักหน้าแล้วพูดว่า
ลึกซึ้งท่านสอนละเอียดดีนะ
แม่ฟังแล้วเบื่อไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อแม่ชอบ
ถ้าชอบ รู้ว่าอย่างไรครับ
รู้ว่าใจมันชอบ
เก่งมากครับ พรุ่งนี้เรามาเรียนกันต่อนะครับ ตอนนี้แม่ฝึกรู้กายรู้ใจไปก่อน รู้ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะครับ อย่าไปบังคับให้มันรู้ตลอด เพราะมันบังคับไม่ได้หรอก เรียนรู้แล้วไม่ฝึกรู้ฝึกดู ก็ไม่รู้ไม่เป็น ธรรมะก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ